อ่าก็คือว่า เจ้าซื้อเลขปะไว้หั้นแหละบ่
โดย
ไปซื้อเลขปะไว้บ่ <laughs> ปะไว้นำเอื้อยว่าถูกว่าบ่ไปเอาโอ้ย <laughs> บ่เยอะเพิ่นพี่น้องก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีแหละเนาะล่ะเนาะเพิ่นก็มีน้ำมกน้ำใจวันนี้ก็ได้ทางเอื้อยก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
โดย โดย โดย
ดีใจอยู่บ่
ดีใจเลย
ดีใจ โอ้ถึงเลขอยากคู่มือได้นี่เนาะ
โดย โดย
ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะมาพบมาพอสาวนวลมานี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยามค่ำๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าก็มาใส่ชุดสีดำพ่อแม่พี่น้องก็คือทางสาวนวลนี่เพิ่งมาแต่งานปลงศพเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยังบ่ได้กลับบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย กับพอดีพอดีว่าทางสาวนวลก็สิได้กลับตาวเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็ได้มาแวะหาน้องเตี้ยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะมีน้ำมกน้ำใจให้ทางสาวนวลได้มาเป็นสะพานบุญให้ทางเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเพิ่นหลายได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจทางสาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าบัดนี้ก็ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นเพราะว่ามื้อใหม่ก็ทางสาวนวลก็สิติดธุระหรือไปทางอื่น อาจสิบ่มีเวลาเวลามาแวะหาน้องเพิ่นจังซี่นะพ่อพี่น้องเนาะก็เลยเป็นเส้นทางผ่านพ่อพี่น้องก็มาแต่พุ่นละอ่างานปลงศพหลวงพ่อเนาะอยู่พูนพ่อพี่น้องเอ้ยบ้านซอกบางเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็เลยเข้ามาแวะมาถามน้องเพิ่นก่อนแล้วก็สิเอาหยังเนาะให้ทางน้องเพิ่นก็จังใดก็ลุ้นชมกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยโอเคพ่อพี่น้องเอ้ยมาฮอดมาถึงที่บ้านน้องเตี้ยน้องพัดเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี้ก็บ่เห็นเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำประมาณนี้ล่ะเหลือแต่เอื้อยเพิ่นเนาะอ่าก็คือทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากเห็นน้องพัดแน่พ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเนี่ยน้องเตี้ยเพิ่นก็เห็นสองเทื่อสามเทื่อบัดนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยอ่ะเอ้าสาวบุญเฮ็ดหยังอะนะ
หือข้อยตัดคลิปสาวนวลเนาะโดยสบายด
<laughs> โดยี อ่าเป็นจั่งใดมื้อนี้
โอ้สาวนวลเอ้ย ฮะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้น แต่ว่า
เมื่อยบ่
อากาศร้อนแรงก็บ่ได้เมื่อยแต่มันร้อนสาวนวลเอ้ย แต่ก็มา
โดย
ถูกโชคบ่ดีปานใดมื้อนี้
<laughs> ไปยังมาเลย
ขี่รถมาดีดีนะพี่น้อง
ตีนหัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ดีที่มาฮอดบ้านน้องเตี้ย
<laughs> โอ้ยเนาะเป็นแบบกะทันหันอันนี้นะเอาขี่มาดีๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ขี่มาดีดีพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นเหยียบเหล็กตะปู
อ่า บางเฮาจอดหั้นแหละ โยกบาดเดียวเนาะ
โดย โยกบาดเดียวพี่น้องเอ้ย
เออ
เมือบ่ฮอดบ้านซ้ำ
แม่นๆอะเฮาก็เผาถ่ายเผาหนีเนาะ
โดย โดย ฟ้าวถ่ายแล้วก็สิไปร้านเพิ่นสิบ่ปิดก่อนบ่เพราะว่าร้านซ่อมก็อยู่ไกลนะสะนวน
อ่า <laughs> โดย โอ้ถ้าว่าอยู่กับเพื่อนเพิ่นก็บ่ปิดง่ายดอก
โดยต้องพากันโย่รถไปบัดนี้หลัง่จากออกจากนี้เนาะ
แม นแม่น แม่น
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
อะจั่งใดทางข้อยก็หาเข้าไปหาน้องเพิ่นก่อนเด้อ
โดย โดย อะ สบายดีเด้อ
โดยโดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ยก็มาขี่กันได้ดีคือว่าแหละอยู่ๆก็ตีนหัวพี่น้องเอ้ยโอ้น้องเพิ่นอยู่บ่เนาะมาได้บ่เดี๋ยววันนี้ใดพี่น้องอืมอืมโอ้เลยมารอบสองเอ้ยเนาะอ่าเด้อหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้บ่นี่เนาะ
ยัง
ยังบ่อ่าอ้าวสบายดีล่ะ
โดย สบายดี
โดยอืมเอาเจ้าหังก็มานี่บ่คือว่ามาแต่เว้นพุ
หากะมาเมื่อกี้นี่
เออ
ก็ย่างไป
จักอันส่งเสียงยังมาให้เอื้อย <laughs> บ่ได้เว้าหยังเลยได้น้องเตี้ยหลังชี้ชี้เอ้าเอื้อยว่าเว้าหยังมานี่ว่าบ่ได้ยินเสียงเด้ว่าเออเออๆๆไปเกี่ยวข้าว
โดย
ถือว่ามื้อวานนี้หยุดเด้เนาะวันนี้ก็เลยไปบุกต่อใกล้สิแล้วแล้วบ่
เกี่ยวอีกสองสามมื้อก็แล้วแหละ
เออเออๆนาเพิ่นอยู่ใกล้ถนนบ่
อยู่ลุ่ม
ไกลเติบ
ไกลเติบบ่
ลุ่มปั๊มน้ำมัน
เออไกลเติบแต่ถนน
อืมอือๆๆกินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้
ยังบ่ได้กิน
อือ
ยังบ่ได้กิน
โดย
เออเออๆแม่นหยังซะปิดไว้ในกระโตกฮะ
ยัง
น้องกินตั้งแต่
ฮะ
แก
ขึ้นโรงเรียน
เออน้องกินเอาไปไสซะน้องน่ะ
ไปหลิ้นแหล้ว
ไปดิ้นเด้เออเนาะเว้ยพี่น้องเอ้ยก็มื้อเช้านี่ก็เห็นแต่น้องเตี้ยเพิ่น
ขึ้นไป
มื้อเช้านี้ก็มา
ฮะเจ้าบ่
บ่เจ้านะ
โอ้บ่ถามเอื้อย
แม่น
มามาแต่ว่าเห็นแต่น้องเตี้ยเนาะน้องเตี้ยเนาะ
โดย
ทางเอื้อยก็แบบทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากเห็นเจ้าหั้นแหละว่าเห็นเจ้าแวบๆแล้วมื้อนี้ก็มาบ่เห็นหั้นนะก็เลยนัดหมายกันตอนเย็นเนาะโดยโดยอาเสียงหมูเสียงมัดพ่อพี่น้องเอ้ยหมูดายได้บ้านเจ้าเนาะ
แม่น
โดย
อืมต้นโตหม่องสิบยี่สิบโลนี่แพงบ่
แพงแหละ
โอ้ได้บ่เจ็ดแปดแสนหรือว่าล้านหนึ่ง
เป็นล้านพู้น
โอ้เนาะ
ล้านปลาย
เจ้าก็คิดอยากเลี้ยงอยู่บ่สัตว์สาราสิ่ง
อยากเลี้ยงอยู่
อยากเลี้ยงอยู่
แม่น
สิไหวอยู่บ่ล่ะ <laughs> ปล่อยไปตามหมู่บ้านบ่
แม่น ต่อแต่มัดไว้ขังไว้ยามนา
ตามประสาปล่อยตามประสาบ้านนอก
มันยามแล้งก็ปล่อย
เออปล่อยไปตามประสาบ้านนอก
โดย
บ่มีคอกมีหยังเนาะ
โดย
คือว่าแหละบ้านนอกของนาพี่น้องเอ้ยปปล่อยไปตามแบบอ่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังคือว่าแหละแต่ว่าในเมืองในนาปล่อยบ่ได้เนาะ
โดย
อืมเพิ่นก็สิเว้าให้ อ่าพี่น้องก็หลายๆเติบได้ตีข้าวน้ำซ้ำปลานั่นล่ะกุ้มกินอยู่ว่าปีนี้
น่าสิกุ้มอยู่
อืมน่าสิกุ้มอยู่ทางน้องเตี้ยก็แบบไปเอาข้าวนำบ่เกี่ยวเอาข้าวนำบ่หรือว่าเอาแต่เงิน
โดย น้องก็เอาเงินแหน่เอาข้าวแหน่พอได้ให้มากิน
อืมเอารับได้เบิดเนาะ
โดย
โดยโดยก็มื้อนี้ก็สิมาค่ำแน่พ่อพี่น้องเอ้ยก็สี่โมงห้าโมงยังเลยพ่อพี่น้องก็มื้อนี้ก็เอื้อยก็มีเวียกหั้นแหละเนาะจังนัดหมายกันไว้คือว่าแน่เขาบ่มีเวียกก็บ่ได้นัดหมายน้องเพิ่นว่าดอกพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิให้ปล่อยเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นแหละทางเราก็มีธุระมาหาเพิ่นอ่าก็คือว่าเจ้าซื้อเลขปะไว้หั้นแหละ
โดย
บ่แต่ซื้อเลขปะไว้บ่ <laughs> ปะไว้นำเอื้อยว่าถูกว่าบ่ไปเอาโอ้ย <laughs> บ่เยอะเพิ่นพี่น้อง
โดย
ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีแหละเนาะล่ะเนาะเพิ่นก็มีน้ำมกน้ำใจวันนี้ก็ได้ทางเอื้อยก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
โดย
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 ดีใจอยู่บ่
ดีใจเลย
ดีใจโอ้ถึงเลขอยากคู่มือได้นี่เนาะ
โดย
โดย
เออ
<laughs> เดยเดยอ่ะก็บ่เว้าได้ใหญ่ห้างพี่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็สิจกเงินให้ทางน้องเพิ่นก่อนเนาะอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทเด้อล่ะเด้อ
โดย
ก็สิเอาเงินกีบให้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแสนห้าสิบพันเนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิใช้ลายมืออยู่แล้วเนาะน้องเตี้ย
โดย
น้องเตี้ยน้องพัดพ่อแม่พี่น้องอ่ะเป็นเงินอ่ะเอ้ยหับบ่
โดย
อ่าเอ้ยหับก็ได้ซะอ่าเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย
แล้วก็หกแสนห้าพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นเงินกีบก็โดยอ่ะจังไดก็ให้ทางเจ้าสองคนขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อล่ะเด้อที่เพิ่นช่วยสู้เข้ามา
โดย ขอบใจหลายๆเด้อเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีที่เพิ่นเบิ่งคนทุกข์คนยากคนบ่มี
จบเลยบ่
โดย
<laughs> โดยเอาน้องพัดได้บ่จังนี้จังหน่อยอยู่บ่ล่ะ
เออ น้องก็ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นเห็นน้อง โตนน้องเนาะ
โดย
น้องก็ขอขอบมกขอบใจเพิ่น ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเด้อ
โดยเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็อวยพรให้บ่ค่อยเก่งปานใดเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย <laughs> อ่าบัดนี้ก็ได้ได้มีโอกาสแล้วก็มามอบตั้งเทื่อว่าเอื้อยยากเวียกยากหยังไปทางอื่นหั้นนะ
โดย
อย่าว่าอั่นจั่งใดล่ะเอื้อยสิใช้เบิดก่อนบัดนี้
โดย โดย
<laughs> อ่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแหละมันก็ใช้บ่เบิดดอกคือว่ามันบ่แม่นเงินเรา
โดย
อ่า จั่งใดก็เป็นเงินซุมเจ้าก็ฮอดเจ้าคือเก่าเนาะ
โดย
โดยโดย อ่ะ บัดนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ค่ายค่ำลงแลงพอดีเนาะ
โดย
อ่า มีแนวใดแนวหนึ่งหั้นแหละอยากถามอยู่ ก็มื้อนี้ก็มีข่าวดีเด้อเนาะทางน้องเตี้ยเนาะ
โดย
ก็เพิ่นทางชี้แจงออกมาหั้นแหละ เป็นจั่งใดความรู้สึกน้องเตี้ย
โดย น้องดีใจอยู่
ที่ได้ยินว่ามี ดีใจบ่ อื
โดย
ม แต่ลิ้นอันนี้นั่นแต่ทีแรกนี่เป็นอันน่ะทางย่านี่มอบให้กับพ่อแม่นบ่
โดย
อืม แต่บัดนี้เพิ่นแบ่งปันแล้วเพิ่นอยากขายให้
โดย
เออ เออๆๆก็สิได้ลงเซ็นสัญญาแหละถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ก็เนาะ
โดย
อืมๆๆเป็นพี่น้องเอ้ย ก็คืออั่นไปเกี่ยวเอาข้าวเอาน้ำเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้แม่นไปเกี่ยวเอาเงิน
แม่น โดย
โดย
อืม พี่น้องบ่ล่ะที่ไปเกี่ยวข้าวนำ
แม่น
เป็นป้าหรือว่าเป็นไผ
พี่น้อง เป็นป้า
โอ
เป็นเอื้อยของแม่
้ เออๆๆๆเป็นเอื้อยของแม่
โดย
โดยรับจ้างก็
เออ
แม่เสียแล้วเพิ่นก็บ่ได้ปะได้ถิ้ม
แม่นเอาข้าวก็แม่น
หึ
ว่าแม่เสียแล้วเพิ่นก็บ่ได้ปะได้ถิ้มดอกว่าบ่มีกินก็ว่าไปหาเพิ่นไปช่วยเพิ่น
โอ้
แล้วเพิ่นก็ให้กินบัดยามบ่มี แล่น
อืม
บัดยามอึด
หา
เพิ่นก็บ่ได้ปะได้ถิ้มแต่พ่อแม่เสียไปแม่นบ่
โดย
โดย
เป็นเอื้อยของแม่แท้ๆนี้
แม่น
อืม เอ้าแม่แม่เฒ่าเดะมีอยู่บ่
แม่เฒ่าเพิ่นเสีย
แม่เฒ่าเพิ่นก็เสียแล้ว
แม่เฒ่าก็เสียแล้ว
แม่ของแม่เพิ่นก็เสียแล้ว
โอ้ เสียแล้วเนาะ
โดย
โดย พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นบ่อยู่แล้ว
เสียก่อนแม่อีกบ่
โดย
เสียแบบเดือนเดียวกันแหละ
อืม เอ้า เดือนเดียว
โดย
หากรุดได้กันบ่
แม่น
โดย
อืม มื้ออื่นก็คือสิไปต่อแหล้วเนาะ
โดย
โดย
น้องเตี้ยก็ไปบ่
โดย
อืม เพราะว่าบืนเพราะว่ายังเกี่ยวบ่แล้วเนาะ จั่งใดก็บืนต่อคือว่าหั้นแหละ
โดย
สู้ชีวิต
โดย
สู้มานี่จักปีแล้วล่ะหึ
หกปีเจ็ดปีนี่แหละ เจ็ดปี
หลายปีแล้ว
อายุประมาณเท่าใด
น้องก็อายุประมาณสิบเอ็ดสิบสองว่าแหน่ สิบเอ็ดนี่แหละ
โอ้ สู้ชีวิตบ่
โดย
โดย
อืม ทำมาหากินตลอด
โดย
บ่ได้อยู่ได้ถอย
น้องบ่ได้อยู่เลย บ่ค่อยได้อยู่นะ
อืม บ่ได้อยู่ได้หยังเนาะ คืออ้ายเดะสามีบ่อ้าย
โดย
มี
อ้ายของน้องเพิ่นก็ไปเรือนเมียเพิ่นมีอยู่
อืม รวมทั้งหมดมันจักคนบ่ ก็อยากถาม
หก
เจ็ดคน
เจ็ดคนทุลานี่แหละ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงบ่
โดยผู้หญิงสี่ผู้ชายสาม
โอ้ ผู้หญิงสี่ผู้ชายสามป๊า
โดย
เจ็ดคน ถือว่าผู้ใหญ่
เพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นก็ไปเรือนครอบครัวเพิ่นละ
ผู้ยังน้อยนี่คือยังบ่มีครอบมีครัวนี่สี่คนบ่
โดย
โดย
อยู่นำกันนี่
โดย
เออ กลายหั้นมีครอบมีครัวใช้ชีวิตไผมันแล้ว
โดย
เออ แต่เพิ่นก็พอกินพออยู่อยู่บ่แต่ละครอบครัว
นั่น
บ่จักนำเพิ่น ก็บ่ได้ติดต่อหาเพิ่น
ก็บ่รู้นำเพิ่นดอก
เอ้า อยู่บ้านไกลกันบ่
โดย
ไกล
เออ อยู่ไกลกันอีหลี เอาคนละทิศละบ่อนหั้นแหละเนาะ อืม
โดย
เพิ่นก็บ่ได้มาเยี่ยมมายามซุมเจ้า
บ่
ตั้งแต่แม่เสียนี่เพิ่นก็ได้มาอยู่บ่
เพิ่น ปีสองปีเพิ่นมาอยู่เทื่อหนึ่ง
อื
เพิ่นก็มา
มาหาอยู่
ม
อยู่
เพิ่นอยู่ไกล
มาหาอยู่เนาะ
โดย
โอ้ย ก็
โดย
อืม อืม เฮิงๆเพิ่นมาเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
อืม เฮ็ดแนวใดกินไข่น่ะตั้งแต่เอามาให้
น้องทอดกิน
ทอด
โดยหมี่ก็ต้ม
โอ้ ทอดเป็นอยู่ซะเนาะ
โดย
ทอดไข่เปียงคือไข่ดาว
ไข่เปียง
โอ้ ไข่เปียง
โดย
อืม ๆ เบิดแล้วบ่คือเห็นแต่แตะเก่าเป่าหึ
ยังอยู่เนาะยัง
ยังอยู่บ่ เอ
โดย
อ เออๆ แบ่งปันนั่นเอื้อยน้องแถวนี้แหน่เนาะ
โดยแบ่งให้เพิ่นกินอยู่
โดย
อืม แบ่งให้เพิ่นกินอยู่
โดย
เพิ่นก็คือสิรู้บ่หรือว่าแนวใดหรือว่าซุมเจ้าเอาไปให้เองบ่
เพิ่นก็รู้อยู่
อืม อืม บ่ให้ก็บ่คือเนาะล่ะเนาะ คนใกล้กันพี่น้องกันเฮ็ดจั่งใดล่ะ
โดย โดย
เรามีพอได้แบ่งให้เพิ่นก็แบ่งไป
โดย
พอได้กินได้ใช้นำกันเฮ็ดจั่งใดช่วยกันไป
โดย
อา อะ ทางเอื้อยก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็บ่มีคำเว้าคำว่าหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยเบิดมื้อมื้อนี้น่ะ <laughs> มาแต่งานปลงศพยาพ่อหั้นล่ะ ก็เลยมาแวะซุมเจ้าก็สิได้กลับต่าวบัดนี้
โดย
คือว่ามาแวะเอาเงินเอาคำให้หั้นแหละเนาะ
โดย
โดย อะ จั่งใดทางเอื้อยกลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย อะ สบายด
สบายดีี
โดย โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็ได้มอบเงินมอบคำให้ทางน้องเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็ทางน้องเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวเพิ่นว่ามื้อนี้เนาะก็เพิ่งจะมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย <laughs> ทางสาวนวลก็ได้มอบเงินมอบคำให้เพิ่นก็จำนวนเงินก็หนึ่งพันบาทเนาะ ทางทางสาวนวลน่ะเอาเงินกีบมามอบให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็หกแสนห้าสิบพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็เป็นทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สนับสนุนเข้ามาให้ทาง น้องพัดหรือว่าน้องเตี้ยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็จั่งใดก็ทางสาวนวลก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางเพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาเนาะโดยหน้าที่การงานของเพิ่นก็ขอให้เพิ่นเจริญเจริญเนาะสาธุพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะอ่าก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี